หน้าเก้า รู้จัก I ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่านแล้วระบายสี I ink ระบายสีตัวอักษรกันนะคะ และระบายสีภาพ ink หมึก ให้สวยงามค่ะ คัดตามรอยประ เด็กๆลากนิ้วตามให้คล่องก่อนลงมือคัดนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เขียนวงกลมล้อมรอบ I หาเจอไหมคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง เก่งจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้วดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ